พวกเรามาแสวงหาบุญกัน <coughs> บุญ อยู่ที่ใจ ไอ้ใจของเรามันก็ไม่มีตัวไม่มีตนเหมือนกันนะ แต่ว่า มันเป็นของหัตถจันทร์มาก ใครๆก็อยากได้ ปรารถนา มนุษย์สมบัติ เทวสมบัติ พรหมสมบัติ เนี่ย ก็เรียกว่าสมบัติที่มันสวยๆงามๆสมบัติที่มัน เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่านิพพานสมบัตินี่ไม่มีอะไรเลย หมดเลี่ยมเลย เป็นอย่างนั้น ดังนั้นเนี่ย ที่เราอยู่นี่ เราก็ได้สมบัติมาจาก อดีตชาติแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นปัจจุบัน พยายามเธอ ตั้งจิตตั้งใจของเราให้ อิ่มในบุญอิ่มในกุศล อิ่มในคุณงามความดี เพราะว่า สังขารร่างกาย เราได้มาจากอดีตชาติแล้วมันก็ ให้เราอย่างนี้แหละที่เป็นอยู่นี่แหละ ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สังขารที่มันดีๆ งามๆเลิศๆกว่านี้มันยังมีอีกเยอะ นะ แต่ว่าสังขารที่ไหนมันก็ตายหมดเหมือนกันนะ มันไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนหรอก แต่ว่าเพียงว่า เรามาชมเชย ในสมบัติ ของโลกนั่นแหละ ของโลก ชั่วระยะหนึ่งระยะหนึ่ง ไอ้สมบัติของโลกนี่นะ ที่เราได้มาเนี่ย เราได้มาจากบุญได้มาจากกุศล ได้มาจากคุณงามความดี ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราไม่มีหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ เราจะไม่ได้ความปาณีต ไม่ได้ความ เพียบพร้อมสวยสดงดงามทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะจะบอกให้นะ เนี่ย เพราะฉะนั้น สิ่งที่มันดีที่ปาณีตสวยสดงดงามที่สุดเลย ก็คือ สิ่งที่เราจะเอาใส่จิตใส่ใจ คุณธรรม คุณงามความดี โดยเฉพาะทางศีล ศีลนี่เป็นตัวหลักสำคัญ เนี่ยเรา ไม่ฆ่าสัตว์เราไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดทางกาม ไม่พูดคำหยาบเพราะไม่พูดเท็จคำหยาบเพ้อเจ้อ ส่อเสียดเพ้อเจ้อสิ่งเหล่านี้ ไม่ กินในสิ่งที่มันไม่สมควรสุราเมลัย เครื่องดองของเมาต่างๆ ถ้าเราละเว้นสิ่งเหล่านี้ ได้แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่ต้องชดใช้กรรมเด ใช้เหมือนกันแต่ใช้กรรมดีนะ เนี่ยมันเป็นงั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นสังขารร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากตรงนี้ทั้งนั้นเลย เนี่ย ดีบ้างไม่ดีบ้าง สมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างทุกสิ่งทุกอย่าง สังขารมันให้ มันให้สารพัด แต่ว่าก่อนที่สังขารมันจะให้เนี่ย เราต้องทำมาก่อน ก็คือตั้งใจของเราให้เป็นเป็นบุญเป็นกุศลสร้างคุณงามความดี ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ สิ่งใดที่ไม่ดีแล้ว ที่พระองค์ทรงตรัสแล้วเราก็พยายามละเว้นซะเนี่ย หาคุณงามความดีใส่จิตใส่ใจ ใจของเราเนี่ยแหละถ้าเราเอาสิ่งดีๆประดับเข้าไป ใจของเราก็ แสดงออกมาทางกายทางวาจา ทางกิริยาทางมารยาททุกสิ่งทุกอย่าง เรียบพร้อมไปหมด แต่สังขารร่างกายนี้ มันก็แก่ไปเรื่อย เสื่อมไปเรื่อย ในที่สุดมันตาย พอตายแล้วก็เอา ไปได้สังขารใหม่อีก คุณงามความดีที่เราสร้างไว้ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ มันก็จะเป็นผลหรอกเป็นผล ให้ไปได้มนุษย์สมบัติที่เพียบพร้อมสารพัดทุกสิ่งทุกอย่าง งดงามทุกสิ่งทุกอย่าง มีทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่าง ปรารถนาอะไรก็ได้หมดนะ นี่ ก็เรียกว่าเราใส่ตรงนี้เข้าไป เนี่ย เพราะฉะนั้นจึงว่า โลกเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเรามาอาศัยโลกเรายังไม่รู้ตัวเลยว่าเรามาอาศัยโลก ไอ้ตัวเราอยู่ตรงไหน เนี่ยตรงนี้แหละตัวสำคัญนัก ให้เรารู้จักว่าตัวเราตัวเราคือตัวใจ ตัวใจก็คือผู้รู้เนี่ย ผู้รู้นี่ไม่มีอะไร ผู้รู้ก็รู้เฉยๆเท่านั้นแหละ นะ แต่สิ่งที่มันให้เราสุข ให้เราทุกข์ ให้เราหนาวให้เราร้อนให้เราเจ็บให้เราปวดให้เรา ทางรูปทางเสียงทางกลิ่นทางรส ทางโผฏฐัพพะทางอารมณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นจากทางกายทั้งนั้นเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากตรงนี้ เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น ไม่เบาซะหน่อยเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากทางกาย แล้วเราก็ ไอ้หลงทางกายกันจริงๆจังๆนะ ใครเกิดมาก็อยากจะได้รูปสวยๆงามๆอยากได้รูปสุขสะดวกสบายอยากได้รูปที่มัน พรั่งพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง เอา ไอ้รูปที่ใดอย่างนั้นเนี่ยอย่าทำผิดดิ นะทำผิดแล้วมันก็ได้ผิดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย พยายามสร้างคุณงามความดีใส่จิตใส่ใจของเรา เพียงแค่ชีวิตหนึ่งเท่านั้นเองชีวิตมนุษย์ในโลก จึงว่าไอ้โลกมนุษย์เนี่ยมันเป็นโลกแดนมหัศจรรย์เหมือนกันนะ แล้วก็มีแดนเดียวด้วย แดนมนุษย์ แดนมนุษย์ก็เป็นแดนที่เรียกว่า จะสร้างคุณงามความดีให้ดีที่สุดสูงสุด ยอดเยี่ยมที่สุดที่สุดของที่สุด นะ เราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องมาสร้างกันในมนุษย์นี้แหละ ไม่มีที่อื่นที่อื่นสร้างไม่ได้หรอกเราสร้างกันในมนุษย์ในโลกนี้ นะ จะสร้างให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเจ้าฟ้ามหากษัตริย์จอมจักรพรรดิหรือว่านางฟ้าเทวดาอินทร์พรหมเราก็มาสร้างกันในมนุษย์นี้เอง แล้วในโลกมนุษย์นี้มันก็ แปลกเหมือนกันเป็นแดนที่แปลก เเขาเรียกว่าเป็นโลกของกองทะเบียน กองทะเบียนยังไง เออ ใครจะมา เปลี่ยนชื่อเสียงเรียงนามเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนรูปร่าง เราจะมาเปลี่ยนก็อยู่ในโลกมนุษย์นี้เท่านั้นแหละ โลกอื่นมันเปลี่ยนไม่ได้อะ เนี่ย จะบำเพ็ญบารมีก็ต้องมาบำเพ็ญที่โลกมนุษย์นี้ จะสร้างคุณงามความดีกับโลกมนุษย์นี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนอย่างเงี้ย แต่เนี่ยโลกมนุษย์เนี่ย ถ้าหากว่า ถ้าไม่มีคำสอนพระพุทธเจ้าไม่มีนักปราชญ์บัณฑิต ไม่มีคำสอนที่ดีๆ เราจะเปลี่ยนไปทางไหนเนาะ เปลี่ยนด้วยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเปลี่ยนด้วยการคดโกงเปลี่ยนด้วยการเบียดเบียนฉ้อโกงซึ่งกันและกันมันเปลี่ยนไปทางนั้นเหรอถ้าเปลี่ยนไปทางนั้นมันก็เปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีแล้วล่ะเปลี่ยนไปในทางชั่ว แต่มันก็ต้องเปลี่ยนในโลกมนุษย์อีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในโลกมนุษย์เนี่ย เป็นโลกที่ยุ่งเหยิงหลาย หลายเพราะอะไร อ่ะ เทวดาอินทร์พรหมนางฟ้าเทวดาอินทร์พรหมหมดบุญก็มาเกิดในโลกมนุษย์นี้อีก อ้าว มนุษย์ ที่ยังไม่พ้นก็อยู่ในโลกมนุษย์นี้ ไอ้มนุษย์ปรารถนามนุษย์ก็ยังอยู่ในโลกมนุษย์นี้มันก็เวียนตายเวียนเกิดงี้ พวก สัตว์นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานก็มันรวมกันในมนุษย์นี้เพราะฉะนั้นมนุษย์นี่มันวุ่นวายจริงๆเนาะ มันวุ่นวาย มันยุ่งเหยิงหมดนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยดีชั่วอะไรอะไรมันมากรองก็อยู่ในโลกมนุษย์นี้หมดเลย ดูดินะพวกเราพิจารณาดูดิกรองก็อยู่ในโลกมนุษย์นี้เต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ความจริงมันก็ดีอยู่เหมือนกันนะถ้าเรามีสติมีปัญญา ตั้งใจให้เป็นกลางๆไว้ ดูว่าเออ ดีมันก็อยู่ในมนุษย์ชั่วที่สุดมันก็อยู่ในมนุษย์ปานกลางก็อยู่ในมนุษย์ นี่แหละ เป็นเหตุที่ทำให้พวกเรา จะเลือกเอาว่าเราจะเอาดีหรือจะเอาตรงไหน เนี่ยมีขาวมีดำมีแดงมีเหลืองมีอ๋อสกปรกเลอะเทอะทุกสิ่งทุกอย่างมีหมดเลย เนี่ย มันมีอย่างนั้น แต่นี้มีแล้วก็ให้เรา เลือกเฟ้นเอาว่าเราจะเอาแบบไหน ถ้าเราจะเอาแบบที่ดีๆเราก็เชื่อคำสอนพระพุทธเจ้าว่าโอ้ คนทุกข์คนยากคนจนเข็นใจทุกอนาถาทุกสิ่งทุกอย่างสกปรกเลอะเทอะมันก็มีโอ้เราอย่าไปทำแบบนั้นเลยเราอย่าไปเป็นอย่างนั้นเลยนั่นนะเราก็ดูที่เท้าดีๆสูงๆเด่นๆขึ้นไปอ้าวเราก็เลือกเราเลือกอย่างนั้นเราหลับทำไง ตั้งจิตตั้งใจของเราให้ดี เนี่ยเชื่อคำสอนพระพุทธเจ้าเพียงแค่เราประพฤติปฏิบัติไม่เท่าไหร่เท่านั้นเองชีวิตของเราก็เปลี่ยนไปหมดนะมาไม่กี่มาน้อยพอเราละจากสังขารนี้ ละจากสังขารนี้มันไปสวมสังขารใหม่ซะแล้วสังขารที่มันสวยสดงดงามมั่งคั่งพรั่งพร้อมสุขสะดวกสบายสารพัดเรียกว่าถ้าจะเป็นมนุษย์กับมนุษย์สมบัติเทวสมบัตินะพรหมสมบัติ สูงขึ้นไปสูงที่สุดก็คือนิพพานสมบัตินิพพานสมบัติก็เลยไม่มีอะไรเลยเนี่ยเพราะว่านิพพานดับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่า ในจักรวาลโลกเนี่ย มันเป็นโลกแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังทุกขังอนัตตาก็หมายถึงว่า ถ้าเราจะเสวยสุข สุขที่เราสร้างคุณ คุณงามความดีไว้มากๆแต่มันไม่เที่ยง ไอ้ไม่เที่ยงก็มันก็เปรียบเหมือนว่า สุขที่มันมีเยอะมีมาก สมมุติว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่ง เอ้าดีอกดีใจ โอ้เราถูกรางวัลที่หนึ่งพอยังใช้กันไม่เท่าไหร่เลยเอ้ามาถูกรางวัลที่หนึ่งอีก เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้สมบัติเนี่ย สมบัติทิพย์หรือว่าสมบัติในมนุษยโลกเนี่ย ที่ว่ามันมีความสุขความเพลิดเพลินมันเป็นอย่างนี้คนที่สร้างไว้มากๆเนี่ย มันสุขเก่าก็ยังไม่ทันหมดอ่าสุขใหม่ก็เข้ามาอีกแล้ว อ่าทวีคูณขึ้นมาอีกแล้วมันเป็นอย่างนั้นน่ะชีวิตที่มันเพลิดเพลิน แต่ว่าในที่สุดก็ตายเหมือนกัน ตรงกันข้ามนะตรงกันข้ามชีวิตที่มันทุกข์ขมขื่นทุกข์ยากเหลือเกิน ทุกข์ด้วยโรคภัยไข้เจ็บทุกข์ด้วยความยากความจนทุกข์ด้วยอะไรทุกข์เก่าก็ยังไม่ทันหมดทุกข์ใหม่ก็เข้ามาอีก เนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะเลือกตรงไหนล่ะ เราจะเลือกอย่างไร มันอยู่ที่เราจะเลือกแล้วล่ะนะว่าเรามาอาศัย เพราะฉะนั้น ไอ้ทุกข์นี่มันมาจากไหนมาจากสังขาร มาจากร่างกายมาจากสังขารที่เราคลองเนี่ย มันเป็นอย่างนี้แหละทุกข์ไม่มีอยู่ไม่มีกินก็ไอ้สังขารที่เราไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลมาทุกข์ที่มันเหลือกินเหลือใช้อ้าวก็ทุกข์นั่นแหละก็สุขนั่นแหละสุขจากสังขารว่าเออทุกสิ่งทุกอย่างนะเพราะฉะนั้นสังขารเนี่ยมันเป็นของโลกมันไม่ใช่ของเราเนี่ยมันเป็นของโลกไอ้เราก็ยังจะมาหลงโลกเก่าๆเดิมๆความจริงไอ้โลกที่มันโลกใหม่ๆมันมีเยอะแยะ ก็บอกแล้วว่าจักรวาลโลกโลก เรา ใจของเราเนี่ยนะถ้าพูดว่าสัตว์ท่องเที่ยวไปในโลก ถามว่าสัตว์มันก็ฟังกันยาก สัตตะ ความหมายมันก็เหมือนว่า ใจ เข้าไปคล่อง คำว่าคล่องแปลว่าสัตว์ละ คล่องแปลว่าสัตตะ ทีนี้เราก็แปลว่าสัตว์ แล้วก็เพียงว่าสัตว์เป็นว่าสัตว์เดรัจฉานสัตว์นู่นสัตว์นี่ความจริงมันก็ถ้าเรายังเวียนตายเวียนเกิดมันก็ไอสัตว์เหมือนกันนั่นแหละคำว่าเราไปคล้องเอาโลกมาเป็นเรา เอาตัวสังขารโลกมาเป็นตัวของเรา เนี่ยเรียกว่าสัตว์สัตว์ก็หมายถึงว่าเราไปคล้องในสังขารโลกเนี่ยเพราะฉะนั้น ถ้าจะพูดกันให้ง่ายๆฟังง่ายๆฟังเข้าใจง่ายๆเรียกว่าจักรวาลโลกเนี่ย มันเป็นที่ท่องเที่ยวของใจอย่างนี้จบเลย สบายฟังไงฟังสบายฟังเข้าใจง่ายเพราะว่าอ๋อ ไอ้ใจของเรานี่ไปอยู่ในสังขารนู้น สังขารอะไรอะไรมันก็เกิดมันก็แก่มันก็เจ็บมันก็ตายแล้วมันก็เวียนก็อยู่เงี้ย แล้วถามว่าเมื่อไหร่เราจะออกจากออกกันได้สักทีเนี่ย โอ้ นี่หมายความว่าเรามาหลงโลกนั่นเองมันหลงแล้วก็หาใจไม่เจอนะหาทางออกไม่เจอนะไม่รู้จะกลับไปสู่ทางเดิมยังไงไม่รู้เหมือนเดินหลงป่าเดินเดินเข้าไปแล้วโอ้ จะไปออกตรงไหนล่ะออกไปตรงนั้นกับป่าองค์นี้กับป่าไม่ได้ไอ้นู่นกันนี้เนี่ยไปหมดหลงกันไปใหญ่หลงกันขี่คุบขี่ภพขี่ชาติขี่กลับขี่การขี่อเนกชาติมันก็หลงอย่างนี้แหละ ความจริงเนี่ย พระพุทธองค์ทรงให้แสวงหาใจ ถ้าเราเจอใจได้จบเลยเนี่ยแต่ว่าเอาละเรายังท่องเที่ยวอยู่ก็พยายามเอาบุญเอากุศลเขานะสร้างคุณงามความดีกันไว้นะทุกสิ่งทุกอย่างเราจะได้ของปานีแต่ว่ามันก็ไม่เที่ยงให้ของได้ของที่มันสูงสุดมันก็ไม่เที่ยงเนี่ยได้อะไรต่ออะไรมันก็ไม่มีอะไรเที่ยงสักอย่างนะเพราะว่ามันของโลกโลกมันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นให้เราพยายามแสวงกันนะทุกสิ่งทุกอย่างก็แสวงด้วยใจนะ ใจของเราเนี่ยแหละ นะ มันมี มันมีตัวมีตนอยู่นะนะถ้าหากว่าไม่มีตัวไม่มีตนนี่นะเราเราก็จะไม่รู้จักมันเด้ถ้าเราปฏิบัติจริงๆจังๆแล้วเราจับตัวมันได้แล้วก็เออมันได้ ตัวใจคือผู้รู้ผู้รู้ ผู้รู้รู้ยังไงอ้าวก็ผู้รู้ แต่สมมุติยังไงสมมุติไม่ได้อะตัวใจก็คือผู้รู้ไม่ต้องสมมุตินะไม่ต้องสมมุติทีนี้ไอ้ตัวใจไม่ต้องสมมุติอ้าว อ้าวแล้วรู้ไงอ้าวก็รู้ว่ามันเป็นผู้รู้นะทีนี้ รู้ออกไป มันก็จะไปรู้เนี่ยไอ้รู้สังขารเนี่ยรู้วิบากเนี่ยไอ้วิบากก็หมายถึงว่าเออ มันให้เจ็บให้ปวดให้เมื่อยให้หนาวให้ร้อนให้เจ็บให้ป่วยให้ไข้ให้มันสบายให้สบายหรือว่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเนี่ย แล้วในที่สุดสิ่งเหล่านี้มันก็ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แต่ว่าเวลาเราทุกข์เราก็ไปต่อเติมไปแก้ไขเนี่ยมันก็ต่อภพต่อชาติกันไปอีกนะไม่มีที่สิ้นสุดหรอกนะสุขสะดวกสบายก็เพลิดเพลินกันไปในที่สุดอ่าอ้าวมันก็ติดกันอยู่เงี้ยแล้วก็ไปยึดมันอีกในที่สุดมันก็ดับไปอีกอ่ายึดถ้ายึดแล้วถ้าเราไม่สร้างบุญสร้างกุศลต่อมันก็หมดไปอีกพอมันหมดไปอีกเอาไปเกิดเป็นคนทุกข์คนยากคนจนอีกแล้วไปเกิด ทุกข์ยากเข็ญใจอีกแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ไปยึดมันอีกความจริงเนี่ย ถ้าเราเข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้าง่ายนิดเดียวก็คือถ้าหากว่าเราจับหลักใจของเราได้ก็ไอ้ตัววิบากก็ดูมันเฉยๆเท่านั้นเองเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปไม่ต้องต่อแล้วมันก็ไป แต่เราก็จะต่อเอ้าก็เราก็ต่อความดีไว้สร้างบุญสร้างกุศลไว้เยอะๆเนอะทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตที่จะเกิดมาอาศัยสังขารโลกถ้าไม่มีบุญ เสร็จเลยนะทุกข์ยากเข็ญใจแน่นอนเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงว่าบุญเท่านั้นเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกนะ อย่าได้ประมาทนะพยายามสร้างคุณงามความดีไว้นะ สะสมกันไว้ให้เยอะๆนะ เอาละแค่นี้แหละ